นี่ดู แล้ววันนี้แหละจะเป็นวันที่เมน Florentino มันจะต้องกำหมัดพร้อมๆกัน เออมันต้องด่ากู
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
แล้วอย่างงี้สิไอ้โง่ฮ่าแล้วกูจะบอกว่าไอ้ควายเฮียกูไม่เล่นหรอกตัวโง่อย่างเงี้ยเนี่ยกูเล่นเฉยๆเพราะว่า
ว้าว
มีคนบอกให้เล่น นี่นี่เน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 ่เฮ้เฮ้เฮ้เออจะเว็บเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ยังไงโอ้ยเฮียนี่
ขอให้โชคเข้าข้าง
กูดักฆ่าแม่งเลยดูดูดูลำตึงมาละเป็นไงเป็นไงโอ้โห จบแค่นี้ ตรงง่ายๆเชื่อกูดิเออ เนี่ยเป็นไงเนี่ยเลเตอร์จับปุ๊บลำมับมับโอ้ เดี๋ยวนะโอเมก้าฟาร์มเฮ้ยไอ้คีนมาเลยโอเมก้าฟาร์ม เฮ้ยดูกูลำโชว์ดูเป็นไงตัวใหม่ก็ไม่สู้กูหรอก
พร้อมแล้ว
อีกแล้ว
หนึ่ง
อะไรอะไรมันก็บิงเฮีย จุ้ยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาอันติว้าย ตัวยังโหดกูล้ำยังโง่
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เออตีป้อมใครมาอีกเนี่ยปึ๊บอันติปึ๊บเอ้าเฮ้ยเก็บดอกไม่โดนไอ้เฮียมึงก็ มี มีมือมีตีนมึงก็เก็บให้โดนสิไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ย นี่
บางครั้งการใช้เวลากับชาว
ลำหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งล้านชัดดาว เฮ้ เอาโจแค่นี้เองเชื่อเหอะเล่นสายคีเดียวนี้อีกอ่ะคือไม่จะไม่ต้องเสียแรงลำดูดิ ดูดิ มันเหนื่อยปวดนิ้วไปหมดเนี่ยปวดหัว
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
นิ้วกูก็ไม่มีกูต้องใช้เนี่ยหัวนี่ถูๆเล่นกันเนี่ยโอ้ย โอ้ มันลำบากก็รู้ไหมมือกูยังก็มีอุ้มแมวตีนเหมือนเอาเฮ้ยเดี๋ยวสตาร์ทที่กูเลยดิเฮ้ยไอ้เหี้ย เอ้ามึงขึ้นมาทำตอนนี้ โอ้เหี้ยไอ้อดอดแอคเลยกูนี่ลำโชว์จะเวบเวบเวบจะเวบเวบเวบเป็นไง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 ตึงว่าตึงว่าดึงนาทีเก้าร้อยเป็นไงโคตรตึงดิตึงตึงเป็นไงโอ้โหกูไม่จับสักทีเฮ้ยแล้วทีมกูไปไหนอะเฮ้ยเลือดเต็มหลอดขนาดนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงหมายหมายความว่ายืนอยู่ตรงบ้านนั่นแหละไม่ต้องออกมาหรอกไอ้เหี้ย
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
จบเกมยังอะ เออดูโอ้ยดึงกูไปแล้ว
ถอย
เฮ้ยเหนื่อย จิ้มแม่งเลยนี่หนึ่งสองเราจะปึ๊บลำทำไมมึงลำทำไมลำทำไมเฮ้ดูว่าจะว่าเดี๋ยวดีได้เดี๋ยว ลบก่อนลบก่อน ชวบอติไม่โดนชิบหายกูละเฮ้ยเฮ้ยไอ้กรีนไอ้กรีนไอ้กรีนมาอุ้ยช่วยกูด้วยลูกอยากกระดังเกาหลี เออมารอบนี้มันคงไม่มีใครช่วยกูแล้วล่ะ ตายก็ได้ ลำเล่นไปเลยเออตายเหี้ย อืม มาลาแล้ว เฮ้กำหมัดกินกำหมัดเฮ้มึงมีมึงไม่มีนิ้วให้กันนะดิมึงมีแต่มีแต่หัวกลมๆให้กำมาดิถูๆเอาแล้วกันนะกินนะว่าจะเว็บไม่เจอเอ้ามึงอยู่นี่นี่เองเฮ้สวัสดีเอาวับวับวับเหรอมึงมึงช่างกล้า มึงจะคิดว่ากูเล่นไม่เป็นและมึงจะหนีรอดนะบอกก่อนมึงช่างกล้านะมึงมึงช่างกล้านะวับวับมึงทำเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ทำเหี้ยอะไรเฮ้ทำเหี้ยอะไรวะทำเหี้ยอะไรเฮ้ฮะฮะฮะเออดูถูกกูไปแล้วนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ ไอ้ควายทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอ้าวไอ้ควายกูโดนซะแล้วอ้าวเอาเฮ้ยไอ้ควายถอยไปกูจะเอาดาร์คช็อตมากูรับไม่เป็นมึงออกไปเลยเร็วเฮ้ยจะไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนช็อตช็อตช็อตไปเรื่อยๆช็อตจนมาตายอ่ะช็อตจนมาตาย ลำลำอะจงยงนิงนังนิงไหนยัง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  อ่ะ
ตัว
เมื่อกี้บอก
ข้ามขีดจำกัด
อ่ะไปก็ได้